ทำผ่านไลน์ไปแล้ว ส่งบัตรประชาชนไปแล้ว มิจฉาชีพแบบนี้จะดูดเงินเราได้หรือเปล่า สรุปให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าไม่ได้นะครับนะ มิจฉาชีพไม่มีทางดูดเงินคุณได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแค่ส่งข้อมูลทางไลน์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยฟังต่อได้เลยนะ ก็บอกกันเลยนะครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีทุกวงการเลยนะครับ ไม่ว่าวงการอะไรก็ตามนะครับ แต่วงการกู้เงินเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมิจฉาชีพเนี่ยดูออกง่ายมากเลยนะ เพราะว่าสินเชื่อในระบบทุกตัวเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก่อนสักตัวเดียวเลยนะครับนะ ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้คุณจ่ายหลังจากที่คุณได้เงินก้อนมาแล้วนะครับ อย่างเช่นสินเชื่อบ้านอย่างเงี้ย คุณกู้บ้านมาหนึ่งล้านบาทเนี่ย คุณจ่ายให้กับธนาคารเนี่ยประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาท แต่จ่ายหลังจากที่คุณกู้ผ่านแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณกู้ไม่ผ่านเนี่ย คุณไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวเลยนะครับ ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เท่าที่ผมเคยกู้มาหลายๆที่นะ ค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นละห้าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยหลังจากที่คุณกู้ผ่านแล้ว อย่างถ้าจำไม่ผิดนะครับของกสิกรไทยเนี่ยเวลาคุณไปกู้เนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เงินเข้าบัญชีจริงๆนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องกู้ผ่านก่อนถึงจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากู้ไม่ผ่านเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมสักบาทเดียวเลยนะ และสุดท้ายที่สำคัญเลยนะครับ คือสินเชื่อเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ข่มขู่เรานะครับ ผิดกฎหมายการทวงหนี้นะครับ แต่มิจฉาชีพเขาไม่สนใจนะครับ มิจฉาชีพเขาต้องการขู่เพื่อให้คนกลัวนะครับ ก็สำหรับมิจฉาชีพเรื่องอื่นที่ผมบอกว่ายากกว่านะครับ คือส่วนใหญ่อะเวลาคุณซื้ออะไรก็ตามอย่างเช่นเนี่ยล่าสุดผมโดนไปเนี่ยทุเรียน เออ ซื้อทุเรียนโอนไปห้าร้อยก่อนถึงจะได้ทุเรียนถูกปะเออ หายไปเลย <laughs> ก็เหนื่อยใจ <laughs> ขนาดเช็คแล้วนะครับนะ ก็คือเราอะเวลาโอนชื่อคนใช่ไหมเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเลือกได้นะครับ พยายามอย่าโอนเข้าชื่อบุคคลจะดีกว่านะครับ โอนเข้าชื่อบริษัทเนี่ยโอกาสโกงจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ไปเปิดบัญชีบริษัทอยู่แล้ว เพราะว่าการเปิดบริษัทเนี่ยมันยุ่งยาก มันต้องมีการทำนู่นทำนี่เยอะไง แต่ใช้ชื่อบัญชีหน้าม้าเนี่ยมันง่ายกว่านะครับ ยังไงก็ลองไปเช็คตัวตนในอินเทอร์เน็ตดูก่อนก็ดีนะ ว่าไอ้คนคนนี้เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เราจะซื้อของอยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะพอช่วยได้บางส่วนนะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ทีนี้ก็กลับมาเรื่องมิจฉาชีพเงินกู้ ส่วนใหญ่เขาจะข่มขู่กันนะครับว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาข้อมูลเราเนี่ยไปเปิดบัญชีแล้วกู้ธนาคารใหม่นะครับ ไปกู้เงินเพิ่มนะครับ หรือว่าจะโอนเงินจากบัญชีของเราทุกธนาคารไปหาเขาหมดเลยนะครับ คือตรงเนี้ยนะครับ ฟังดีๆนะ ถ้าไอ้พวกเนี้ยมันทำได้เนี่ย มันทำไปนานแล้ว มันไม่พูดกับคุณหรอกว่ามันทำอ่ะ เข้าใจใช่ปะทำไปเลยง่ายกว่าเยอะ เออ มาข่มขู่คุณให้อุ่นโอนเงินเพิ่มทำไม นะ ลองคิดดูง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำไม่ได้นะครับนะ เขาไม่สามารถโอนเงินจากบัญชีเราเนี่ยไปที่อื่นได้ เขาไม่สามารถขอกู้ยื่นกู้ในชื่อเราได้นะครับนะ เขาไม่สามารถไปเปิดบัญชีธนาคารอย่างที่เขาบอกได้นะครับ เพราะมันมีกฎเรื่องการยืนยันตัวตนทำแทนไม่ได้เนี่ยอยู่มากมายเลยนะครับ คือบางทีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปธนาคารต้องไปยืนยันตัวตนเนี่ย เสียเวลาเนี่ยมันช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินนะว่าเฮ้ยเขาโอนเงินคุณได้นะครับ ผมบอกเลยนะมันมีสองกรณีนะครับ กรณีแรกเนี่ยไม่ค่อยเยอะหรอก คือมิจฉาชีพอะหลอกให้เราอะติดตั้งแอปในโทรศัพท์นะครับ ก็คือเนี่ยส่งมาทาง ไลน์บ้าง ส่งมาทางลิงก์บ้าง เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งแบบงงๆไม่รู้ตัวนะครับ ทีนี้เขาจะควบคุมผ่านมือถือเราเนี่ย เข้าไปในแอปของธนาคารได้เลยนะครับนะ เราก็ต้องระวังอย่าไปกดลิงก์ของคนคนอื่นนะครับนะ คืออย่าเพิ่งไปพูดว่ามิจฉาชีพนะ เอาใครก็ได้อะส่งลิงก์อะไรมาเนี่ย คืออย่าไปกดลิงก์ หรือถ้ากดกดลิงก์มาแล้วมันบอกให้ติดตั้งโปรแกรมอะไรเงี้ย หยุดเลยนะครับนะ ระวังให้ดี เออ อีกกรณีที่เจอบ่อยๆนะครับ คือเราโอนเงินให้เขาแบบงงๆเองอะ่ะ เออ แต่พอไปแจ้งความปั๊บ ไปบอกเขาว่า เฮ้ยเขาดูดเงินเรา เอ้ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ซึ่งแบบเนี้ยเจอบ่อยนะ ก็เสพข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะ ล่าสุดก็จะมีที่บอกว่าแล้วคุยสองสองนาทีสามนาที ดูดเงินได้หมดบัญชีอย่างเงี้ย เออ มันก็ไม่ใช่ ก็เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับ ถ้าคุณคุณไปกู้เงินแล้วต้องจ่ายเงินก่อนเนี่ย แค่หยุดเลิกคุยบล็อกทุกช่องทางนะครับ ไม่นานก็จบแล้วนะครับนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนเรื่องบัตรประชาชนบัญชีธนาคารนะครับ เป็นไปได้ก็ไปทำใหม่ก็ดีนะครับนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ การที่เราป้องกันไว้อะมันก็น่าจะดีกว่านะครับ ถึงผมจะบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก เออ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณเอาบัญชีธนาคารบัญชีบัตรประชาชนไปทำใหม่ให้เรียบร้อยเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณขอเงินกู้เนี่ยธนาคารต้องโอนเงินเข้าชื่อบัญชีคุณเท่านั้นนะครับนะ และเวลาคุณเปิดบัญชีเนี่ยธนาคารต้องให้คุณไปเปิดบัญชีด้วยตัวคุณเองเท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถให้คนอื่นเนี่ยไปเปิดบัญชีได้นะครับ คุณจะป่วยติดเตียงยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าคุณต้องการเปิดบัญชีจริงๆนะครับ พนักงานต้องมาหาคุณถึงที่เลยนะครับ เพื่อมายืนยันว่าเนี่ยคุณมีตัวตนจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพนักงานเนี่ยถ้าไปเปิดบัญชีให้ใครก็ไม่รู้เนี่ย แล้วคุณไม่รู้เรื่องเนี่ย คุณสามารถเอาผิดธนาคารได้เลยนะครับนะ และถ้าเกิดใครสนใจสินเชื่อนะครับ ก็ฝากลิงก์นี้หน่อยนะครับ problemmoney dot com slash oro นะครับ ก็จะมีสินเชื่อมากมายเลยนะครับ ทั้งบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถ สินเชื่อบ้านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะโทรมาหานะครับ ไม่มีไลน์นะ โทรมาหาเรานะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านเนี่ยเขาอาจจะส่งคนเนี่ยมาดูที่บ้านมาดูรถเราเลยนะครับ เพื่อเช็คว่าเนี่ยเออมันได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยบางที่ก็จะส่ง messenger มารับเอกสาร บางที่ก็จะให้เราเนี่ยไปหาเขาเพื่อไปส่งเอกสารอีกทีนึงนะครับนะ ก็ประมาณนี้ไม่ต้องจ่ายเงินก่อน ไม่ต้องทำอะไรก่อนเลยนะ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากรีไฟแนนซ์นะครับอยากได้ดอกเบี้ยต่ำมากๆเนี่ยอยากรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยแต่ว่าไม่มีเวลานะครับ ก็จะมีคนจัดการให้นะ ลงทะเบียนที่ Refin นะครับ ก็ refin dot com slash aff slash problem money นะครับ ก็จะมีคนตามงานตามเอกสารให้ฟรีนะครับนะไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว แต่ถ้าเกิดคุณอยากเสียเงินเพิ่มทำเป็นแบบพรีเมียมก็ดีนะครับ ก็จะมีข้อมูลแล้วก็ความเร็วที่มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับนะ และสุดท้ายนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากเลยนะ ว่าตัวเนี้ยกู้กันเยอะมากเลย เออ บอกตรงๆเลยนะครับ และไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่เจอคนมาหลอกลวงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยก็รีบจับตัวรู้ตัวเร็วๆนะครับนะ อย่าให้เขาเอาเงินเราไปได้เลยนะครับนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ